ครับสวัสดีครับวันนี้ จะพามาดูนะครับ โน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊ก Vaio นะครับ เป็นอาการที่แบบช้านะครับช้าแบบ ไม่น่าจะช้านะครับทั้ง ซี พี ยู ทั้งสเปคก็โอเคนะครับแต่ว่าอาจจะนานแล้วแหละเครื่องนี้นานแล้วนะครับ โน้ตบุ๊กของเพื่อนๆนะครับแต่ แต่ละคนนะครับที่มีอาการช้าแบบแปลกๆนะครับ ใช้มานานนะครับใช้มานาน มีอาการหน่วง เวลาใช้แล้วหงุดหงิดนะไม่เหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆนะครับมันจะมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับนอกจาก เราจะไปลง Windows ใหม่แล้วนะครับหรือนะครับอัพสเปคก็ช่างนะครับมันจะมีส่วนไหนนะครับที่พอจะทำให้มันแบบ เครื่องอืดทำงานช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมี ส่วนที่มีส่วนหนึ่งนะครับที่ผม เจอประจำนะครับเวลา ที่ลูกค้าเอาโน้ตบุ๊กนะครับ มาซ่อมมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีปัญหาตรงไหนพาไปดูครับ ครับก็ เราจะมาดูนะครับว่าตรงไหนนะครับที่เป็น สาเหตุนะครับที่ ทำให้เครื่องค่อนข้างจะช้านะครับ ส่วนแรกนะครับที่ จะมีปัญหากันนะครับตลอดนะครับ คือพัดลมระบายความร้อนครับดูครับดูตรงนี้ ช่องรู รูที่จะระบายอากาศออกนะครับ ส่วนมากจะตันนะครับมีเศษฝุ่นเศษอะไรไปเกาะรวมกันนะครับอุดตันนะครับพัดลมก็จะทำงานได้ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ นี่คือจุดหลักเลยเวลาเราไปเล่นบนที่นอนนะครับเล่นบน ที่มีฝุ่นเยอะๆนะครับมีเส้นผมหรือมีอะไรเข้าไปข้างในนะครับเนี่ย ตรง ตรงนิ้วผมนะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดออกต่อมานะครับจะเป็นตรงนี้ครับ เป็นซิงค์นะครับตรงซิงค์ที่มาแปะกับ ตัว ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอครับของโน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้ ตัวนี้ปัญหาคืออะไรคือนะครับ โน้ตบุ๊กที่ใช้มานานนะครับซิลิโคนนะครับก็จะแห้งนะครับแห้งแล้วก็ จนแบบ ไม่มีความที่ ระบายอากาศได้เลยนะครับตัวนี้ผมถูๆออกแล้วนะครับมันแห้ง เป็น ชนิดแบบว่าแข็งครับติดกันเลยครับติดกันกับซิงค์นะครับตัวนี้ ซี พี ยู ตัวนี้การ์ดจอนะครับตัวนี้ ก็จะถ่ายเทความร้อนออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ลง พัดลมตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้ครับ เนี่ย ดูรูตรงที่ นะครับตรงนี้ คราบกาวคราบอะไรไม่รู้นะครับเต็มนะครับ ลมจะเบานะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องนะครับร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็ ซี พี ยู ก็ต้อง ทำงานหนักนะครับ แล้วก็ส่งผลให้เครื่องช้านะครับ แรมก็ตัวนี้ก็แรมแรมสี่จิกนะครับ ตอนนี้ แรมสี่จิกเดี๋ยวจะใส่ครับ เพิ่มตัวใหม่เข้าไปนะครับ เป็นแปดจิกนะครับ ซี พี ยู ไอ ห้า นะครับ ไอ ห้า Gen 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 สองนะครับ น่า Gen สองแล้ว การ์ดจอเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องแรงนะครับ เครื่องที่ สเปคเนี่ย เป็นเครื่องนอกครับตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะลง Windows ใหม่ให้ด้วยนะครับ เป็นไปได้ครับ อยาก ใส่นะครับ เอส เอส ดี นะครับ ให้ลูกค้านะครับ ใส่ เอส เอส ดี แล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมมาใส่ใน ตัว ตัวนี้นะครับ ตัว เป็น ซี ดี นะครับ อะแดปเตอร์มาใส่นะครับ ตัวนี้ไม่มี ไม่มี เอ็ม ดอท ทู ครับ เอ็ม ดอท ทู ไม่มี เครื่องค่อนข้าง เก่านิดนึงนะครับ แต่เป็น เครื่องที่ดีนะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็ ถ้าโน้ตบุ๊กเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ช้านะครับ เช็คตรงนี้ได้ครับ เรา เปิดเครื่องขึ้นมาครับ แล้วก็ เอามือไป จี้ตรง รูพัดลมอากาศออกนะครับ ตรง ตรงแบบนี้ครับ เอามือไปแบบดูมันร้อนหรือมันมีลมออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้านี้แล้วมันร้อนหรือมันลมเบานะครับ ก็เอามาทำความสะอาดนะครับ ก็หาช่างที่แกะ แกะโน้ตบุ๊กได้ครับ ดูครับฝุ่นนะครับ ช้าแน่นอนครับแบบนี้ แล้วก็เสี่ยงที่จะทำให้ ตัวการ์ดจอนะครับเสียไวนะครับ ร่วมด้วยกันนะครับ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นทำให้ช้านะครับตัวนี้ ครับก็ ครับผมปัญหาก็จะประมาณนี้ครับก็ จะทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปใหม่ทาซิลิโคนใหม่นะครับ ก็จะ น่าจะดีขึ้นนะครับ ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ ลง Windows ใหม่ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับ การติดตามนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ